สวัสดีครับ ก็คลิปนี้เรามาเสริมหล่อให้กับ6ล้อ อีแตน6ล้อซิ่งครับ นี่ฮะก็เมื่อเช้าก็ติดบังฝุ่นแล้วข้างหลังนี่ ข้างหลังสวยงาม ติดบังฝุ่นติด ไฟเลี้ยวไฟท้าย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูครับข้างหน้าติดอะไรมั่ง โอ้ จอด นี่ยางครับ ขอบใหม่ๆเลยฮะมือหนึ่ง จะเอาไปติด มือหนึ่งของเช้า นี่คู่หนึ่ง ไฟเลี้ยวนี่จะติดตรงนี้ครับ เนี่ย ไม่รู้ตรงไหนอะแถวๆนี้แหละ โอ้ไม่ใช่ น่าติดตรงนี้ตรงนี้ ข้างหน้านี่ นี่แหละ ใช่เลย นี่แล้วก็มีไอ้ไฟระยิบระยับนี่ด้วย ไฟอะไร นี่เดี๋ยว มันติดกระจกอยู่ เจ้าลงมืออ่ะนาเจ้า ลงมือเจาะนา เจาะดาตูมือ ดาตูมือตูพอเลย ดูอะกระจก กี่ตัวนี่14ตัว ฝั่งนั้นอีก14นี่ ของแต่ง บนนี้จะติดไฟสปอตไลท์ครับ ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9สปอตไลท์9ตัว โอ้ยสีชมพูมิชลิน นี่ครับ นี่ ตัวนี้ตัวหนึ่งฝั่งโน้นตัวหนึ่งเฮ้ย ประมาณปีเลย บน ฝั่งนี้2ตัวฝั่งโน้น2ตัว ตัวใหญ่2ตัว แล้วก็ตัวเล็ก2ตัวครับ แล้วก็มีธง อันนี้ ธง สองแบบอันนี้ดะต้องปีแบบเลย ฮะ อันนี้ ดะต้องปีเลย ดะตราค่ะ
เลย
อย่างเงี้ย
เอาก็ได้
แบบนี้หนึ่งแบบนี้หนึ่งแบบนี้หนึ่ง เป็นอันนี้สองอันนี้สองอัน จก หน้าเจาะถม
เยี่ยมเยี่ยม
เห็นเมียน
เขา
ตรงนี้จะใส่กระจกใหญ่อะกระจกมองหลัง ไฟหน้าเป็นไฟหน้ากลม อย่างเงี้ย อันนี้เป็นแค่ครอบมันเนี่ยยังไม่เอารถมาใส่ เป็นยางครับเป็นยางหนา คันนี้ก็ติดอยู่แล้ว ธง7สี ได้ยางเลยห้อง
คนที่ว่าเธอผู้ชมชิดหอม
ฮะ
คนดูจริงท่านเราอย่างนี้
เรายางใจเลยคนดุมสีคอม อันนี้
ด้วย
คนอันนี้
ด้วย
สีคอมตรงมาเลย คนที่ซอมุนเหรอ
เรียน เอเชียน
ปะเจียนตนตะเละให้ ปะไป ช่าง
ซึ่งเราอย่าง
พ่นสีขาวก่อนไหม
ครับครับพ่นสีขาวนะครับ
เอาไหม
พ่นแดง
ตัวห้าอะไรมาปิดก่อนดี
ไหนจะปิดไอ้นี่ก่อน
จอดล้อก่อน
ไหนพ่นอันนี้ก่อน
ๆนี่
พ่นทั้ง4 ล้อเนาะ6 ล้อเนาะ
ก็ไม่อยากก็ขี้เกียจถอดอะ
มาบ่ายสาม
แน่ขี้เกียจทำไมพรุ่งนี้จะได้ลองกันเนี่ย
บ่ายสาม
เครื่องอยู่ไหนพรุ่งนี้จะลอง
นั่นนะเครื่องอ่ะก็ยกนั้นลงมาใส่นี่
ไหนนู่นนะ
ใส่นี่เป็นน้ำรองกันเนาะ หรือจะเอาล้อมาใส่ลองให้มัน
นั่นเนี่ยใส่นี่เสร็จเดี๋ยวถอด ล้อบ่ายสามถอด
นี่ฮะ
บ่ายสองโมง
เดี๋ยวจะพ่นดุมเป็น
บ่ายสามพ่น
สีแดงครับสีแดง
มือใจ แดงเลยว่ะ เอาร้อนร้อนหนาวร้อนนี่เลย
เดี๋ยวผมจะถอดล้อนี่ก่อน
ก็รอนี่แหละก็ลอกของมันเลยแหละ ล้างให้อ่ะ
นี่แม่แรงครับ
เนี่ย
เออ
แล้วเขาล้อมันทุกมาหมด
เนี่ยแหละลอกมันทุก
ส่วนสีขาวเสร็จแล้ว ก็ รอให้มันแห้งครับพ่นสีแดงครับ ดุมครับดุมทำสีแดง
งาม
ให้มันแห้งก่อนครับ หาที่ติด หลอดไฟครับ กระจกที่ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะพ่นดุมเป็นสีแดงครับ เดี๋ยวให้สีขาวมันแห้งก่อนครับ นี่ครับพ่นสีแดงครับ พ่นรอบสองครับ ได้ดุมสีแดงแล้ว เอาให้มันแห้งกันเอาล้อมาใส่ฮะ รอให้มันแห้งแล้วก็เคลือบแลกเกอร์ครับ เอาล้อมาใส่ เหลือข้างหน้าครับ อันนี้ถอดไอ้นั่นมาบอก
มีโต
พ่นดิสเบรก
ที่โต
นั่นที่สอง
เออ
ธงขึ้นชักธงขึ้นสู่ยอดเขาครับ
มาใส่ มาได้ตัว นั้นมีสปอตไลท์อยู่นี่อยู่ต้องใส่ตัวนี้แหละ ไป
นี่ต้องขาต้องขาวะ
เออ
ขากระบังอยู่
ได้เวลาตั้งแล้ว
เออ
มีรีบกอง มีรีบตีน
แล้วไอ้ตัวใหญ่ตรงไหน
ตัวใหญ่ก็ใส่ต่อดูลงไปไง
ข้างบนนู่นนะ
เออเรียงเลย จ้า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 
มันตัวเรามันอยู่ข้างล่างกู
ตัวหน้ามันอยู่ข้างล่างกู ที่โตอ่ะ
เราแบบพันหนากันบอกคุยกัน
เอาอย่างนี้
ไอ้ไฟสปอตไลท์ข้างบนนี่มันจะใหญ่เท่านี้ไหม
ประมาณนี้แหละ
โอ้ยใหญ่อะไรขนาดนั้นจะเปิดส่องอะไรอ่ะ
เอาเห็นรถบรรทุกก็ใส่นี่
เราใช้โชว์เฉย
เขา
ใส่ไปข้างหลังโดนจับ
รู้แล้วเขาไม่ได้เอาไปใส่อะไรหรอกเขาไปโชว์เฉย
โค้ชที่ตัว
อันนี้เลย
เฮ้ยกิน
สปอตไลท์ยังไม่มา
กินก่อนนี่จะมาใส่ต่อ กินก่อนนะ
โอ้มีพิซซ่าด้วยธรรมดาเว้ย
ใช่
ต้นถ่ายนี่ด้วย
เลย
พิซซ่าฮัท
นี่ช่างเขากินได้อย่างนี้ทุกวัน รามเลย ราม
เดี๋ยวเอาล้อมาใส่ เดี๋ยวพ่นแลกเกอร์เสร็จก็เอาล้อมาใส่ครับ นี่พรุ่งนี้จะได้ทดสอบแล้วนี่ เดี๋ยวจะถอดเครื่องของช่างอ่ะ เดี๋ยวจะถอดเครื่องอะไรอันนี้ครับ เอามาใส่ เดี๋ยวมาลองดู
เอาตู้ใส่มาคงเนี่ยคงเพิ่ง
รอ เลิกอยู่
อะไรวะ ใส่หนึ่งเลย มันบ่
บังอยู่
มันขันมาพอได้มันก็อยู่
มีเสาอากาศด้วย จัดเต็มเลยเอา
เพราะว่าตัวนี้มัน ของใหม่มันจะก็แบบ
ไหน เอ๊ะ ว้าจัดเต็มครับคันนี้ ก็ถ้าปีนี้มีประกวดอีกก็ เอามาประกวดได้เลยครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับถ้ามีนะฮะ เดี๋ยวไปดูครับแห้งยัง โอ้ก็น่าจะแห้งแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยว ผมจะขอจบคลิปก่อนเดี๋ยวผม จะเอาแลกเกอร์มาพ่น ดุมครับ แล้วก็จะถอดดิสเบรกครับมาพ่นสีด้วย สีแดง ก็พรุ่งนี้ครับเดี๋ยวจะทดสอบได้พรุ่งนี้ ก็เอาเครื่องนี้มาวางทดสอบครับเพราะว่า เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องทดสอบของทางอู่อยู่แล้วครับ ก็อุปกรณ์แต่งเต็มยังไม่หมดนะนี่ รอสปอตไลท์ไฟสปอตไลท์ข้างบน มีพวก เกียร์พวกอะไรครับ แล้วก็ปิดพวกเกียร์นี้ด้วย ก็ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ติดตามกันต่อคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ